สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผลิตเมนูอีกแล้ว <laughs> แกงนกนะครับ แกงนก นกเนี่ยผมเผาย่างก่อนนะครับ นก ไปย่างไฟซะก่อน แล้วก็สับให้แหลกเลยครับ มันจะ ง่ายไม่ต้องทิ้ง กินได้ทั้งตัวเลย ถ้าเราสับชิ้นใหญ่ๆมันก็นั่นนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าย่างแล้วจะจืดจะเสียรสชาติไม่มีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอ พอเราแกงเข้าไปไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหลือน้อยนะครับ เพราะเดี๋ยวพอเพิ่มน้ำปุ๊บมันจะพองตัวขึ้นมาอีกกว่าเท่าตัวอีกนะครับ ก็มีผัดเผ็ดมีเครื่องแกงเผ็ดนะครับ ใบยี่หร่า พริกชี้ฟ้านะครับ พริกชี้ฟ้าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้กระชาย อันนี้สูตรของผมนะครับ แล้วแต่ ก็หยาบๆนะครับยี่หร่าผมใส่เป็นหอบเลยนะครับ ผมเอาเผ็ด แต่ว่าไปคั้นน้ำซะก่อนนะครับ ใช้เยอะก็คั้นน้ำสักนิด ใส่พริกแกงเผ็ดเยอะๆนะครับ เอาให้ปากปิ้นเลย <laughs> ต้องเผ็ดนะครับ เมนูพวกนี้พวกของป่าเนี่ยมันจะต้องรสจัด อย่าไปเสียดายนะครับ ใบยี่หร่าซื้อมาหอบเป็นหอบเลยนะ พอดีของผมมัน ติดแรงตายซะ มันไม่ตายครับ แต่มันโทรมมันใหญ่เด็ดใบไม่ทัน <laughs> ไปซื้อในตลาดมานะครับกำสิบบาท เนี่ยควันควันคันคันน้ำทิ้งซะหน่อยนะครับ กันกลัวว่าจะเผ็ดมากก็ ชมไปตามนี้ครับ นี่เนื้อไม่ใช่น้อยนะครับ เป็นกิโลเลย <laughs> เนื้อเนื้อนก ย่างกระตับนะครับ มันจะเคี้ยวได้หมดเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องทิ้งเลย ย่างแห้งเลยนะครับ เดี๋ยวก็แกงเสร็จก็รสชาติดังเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยน มีกระชายซอยเล็กน้อยนะครับ เนี่ยครับ เครื่องปรุงก็มีแค่เท่านี้ แล้วก็มี เครื่องปรุงส่วนใหญ่ก็จะไม่มีพวกซีอิ๊วผงซีอิ๊วขาวอะไรผมไม่ใส่นะครับ จะใส่แค่น้ำปลากับผงชูรสน้ำตาลทรายแค่นั้นนะครับ หรือว่าเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ ไม่ ไม่แบบไปใส่นู่นใส่นี่เยอะแยะนะครับ เป็นแกงบ้านๆนะครับ ทำแบบดิบๆ จริงของมันก็มีหมดแหละ แต่ว่าไม่อยากจะใส่นะครับ ก็เลย ไม่ไม่นั่น อยากจะอยากจะเอาให้มันออกมาแบบ ป่าๆแบบนี้ครับ ดูมันจะ อร่อยดี แต่ต้องให้เผ็ดนะครับย้ำผัด ให้นานหน่อยน้ำพริกก็ให้ไฟแรงๆนะครับแล้วก็เคี่ยวให้มัน จามฟิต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 เลยแล้วก็ถือว่าถึงว่าจะอร่อยนะครับผัดเผ็ดทุกชนิดนะครับถ้าไม่จามไม่อร่อย <laughs> กะเพราอย่างหนึ่งเหมือนกันเลย อันนี้เราก็ใส่เนื้อลงไปนะครับ ก็ผัดก็เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะครับเติมไปเรื่อยจนฟูนะครับจะฟูเลยแหละ เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับอุ๊อร่อย เผ็ดก็เผ็ด อันนี้กินได้ประมาณยี่สิบคนก็ไม่หมดนะครับเผ็ด <laughs> ตักได้คนละนิดคนละหน่อยนั่นแหละ ผัดเต็มกระทะนะครับเต็มกระทะกระทะใหญ่นะครับเนี่ยไม่ไม่ไม่เล็กนะครับกระทะผม <laughs> ยกเหวี่ยงไม่ขึ้นเลย เติมน้ำปลานะครับน้ำปลาน้ำตาลทรายชูรสสามอย่างเกลือนะครับใช้เกลือเน้นให้หนักเกลือไปหน่อยแล้วก็น้ำปลานะครับ เนี่ยผมจะผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดนานนะครับนี่คลิป นี่ผมตัดจนไม่รู้จะตัดยังไงเหลือแค่เจ็ดนาทีกว่าปกติแล้วก็ชั่วโมงกว่านะครับเป็นชั่วโมง <laughs> กว่าจะสับจะย่างจะอะไรโอ้ยสองชั่วโมงเอาไม่อยู่ ตอนย่างตอนอะไรผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับขี้เกียจ เอาพอรู้เรื่อง เอาเบื้องราว นี่นะครับ อืม ผัดไปตามนี้เลยชมไปตามคลิปเลยนะครับผัดนานๆนะครับหยอดน้ำไปเรื่อยๆใส่กระชายใส่อะไรลงไปนะครับก็ เดี๋ยวก็จะใส่ พริก ชี้ฟ้าใส่ใบ ยี่หร่าก่อนนะครับยี่หร่าซอยนะครับ ใส่ยี่หร่าซอยไป เกือบครึ่งแล้ว <laughs> เกือบครึ่งของเนื้อ <laughs> ใส่แทนผักไปเลย ทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะครับ นี่ผมลืมใส่ลูกพริกไทยอ่อนนะครับผมหาผมผมลืมซื้อ มีลูกพริกไทยอ่อนก็จะโอ้ ถนัดกว่านี้นะน้ำพริกแกงให้เยอะนะครับไม่ต้องไปเสียดาย ปัดใบโหระพาสลดก็มาใส่ ได้ใบโหระพาใบยี่หร่านะครับใบยี่หร่าสลดก็เดี๋ยวมาใส่ พริก ชี้ฟ้านะครับแล้วก็ก็เสร็จแล้วครับไม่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 มีอะไรมากครับแต่ว่าแต่ว่ามันใช้เวลาผัดนานนิดนึง เนี่ยครับ เยอะนะครับไม่ใช่น้อยนะผมยกกระทะก็ไม่ไหวนะเหวี่ยงก็ไม่ <laughs> เหวี่ยงก็ไม่รอด โรยพริกชี้ฟ้าไปนะครับก็เสร็จแล้วจะเสร็จ เดี๋ยวก็ไปใส่จานเจี๊ยะ ซื้อมาหมดไปหลายตังค์เหมือนกัน นก เนี่ยครับ เสร็จแล้ว ก็ เนี่ยน่าทานนะครับแห้งนะครับแบบแห้งเลยไม่มีน้ำนะครับ นะเพราะน้ำเขาจะเนื้อเขาจะดูดเข้าไปหมดแล้ว เนื้อเขาจะฉ่ำเลยนะครับ แต่น้ำข้างล่างจะไม่มีหรอก ต้องผัดแบบนี้นะครับ ลองไปทำกินกันดูนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง หนุ่มหน้ามนคนบางพานนะครับช่องเล็กๆยังไม่ ใหญ่โตเหมือนใครๆเขาก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย